เดหลี นะครับจักรพรรดิด่างเหลือง ไม้ไฮบริดนะครับใน ไม้นะครับไฮบริดนะครับในประเทศเกาหลีใต้นะครับ หมดแล้วพี่ๆเพื่อนนะครับอยู่ที่เกาหลีใต้ก็หมดแล้วนะครับที่สวนหนุ่มเกษตรนะครับที่ดูแล อยู่นะครับก็หมดไปแล้วนะครับหนุ่มเกษตรก็เอา มีโอกาสนะครับได้เอามาเก็บไว้ที่ ไทยนะครับแค่ไม่กี่ต้นนะครับแล้วก็ มีคนต้องการ เยอะเหมือนกันนะครับแต่หนุ่มเกษตรนะครับยังไม่ได้แบ่ง เพราะว่าเรามีน้อย นะครับอาจจะแบ่งให้เล็กๆน้อยๆนะพี่ๆเพื่อน นะครับ อาจจะแบ่งให้เล็กๆน้อยๆเพราะว่า ไม้ตัวนี้นะครับยิ่งโต ยิ่งโตขึ้นมานะครับถ้าเจอตัวแบบด่างสวยๆก็สวยไปเลย แล้วก็ทรงพุ่มนะครับทรงพุ่มแล้วก็กอใหญ่ใบใหญ่ นะครับความด่างก็จะประมาณนี้แหละนะครับสีด่างออกเหลืองนะครับบางใบก็จะออกสีแบบเนี่ย เหลืองออกครีมหน่อยนะครับมันจะเป็น3สี นะครับเนี่ยจะเป็น3สีอย่างเงี้ย เหลืองแล้วก็มาตัดสีครีม สีขาวไปด้วยนะครับ เนี่ยถ้าดูอย่างนี้นะครับ บางต้นนะไม่ใช่ว่าหนุ่มเกษตรจะชมแบบสวยทุกต้นนะมันก็ต้องมีเขียวบ้างนะพี่ๆเพื่อน นะครับมันก็ต้องมีกลายมีเขียวบ้าง ถ้าในลักษณะที่เขียวๆนะถ้าพี่ๆเพื่อนนะครับที่ซื้อไปแล้วได้ดูคลิปหนุ่มเกษตรนะครับผม หนุ่มเกษตรแนะนำให้ยกยอดนะครับแบบนี้ก็สามารถยกยอดได้แล้วพี่ๆเพื่อนนะครับ ถอน รื้อขึ้นมาแล้วก็ตัดยกยอดได้เลยเดี๋ยวไปดู เนี่ยเหล่านี้ก็จะเป็นยกยอดหมดเลย นะครับหนุ่มเกษตรยกยอดไว้หมดอันนี้ส่วนยอดเขา ส่วนตอ ส่วนหนอเขาขึ้นมานะครับเนี่ยหนอขึ้นมาก็จะออกเหลืองอย่างนี้เลย เห็นไหม ออกมาเหลืองเหลืองสวยเหมือนกันพี่ๆเพื่อน เนี่ย ยกยอดขึ้นมาเลยนะครับเราจะได้จำนวนนะครับหน่อตาเขาจะได้เพิ่ม ยกไปเลยนะครับไม่ต้องให้ติดใบก็ได้นะครับไม่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นบุษราคำเสน่ห์จันทร์ก็เหมือนกันพี่ๆเพื่อน ไม่ต้องให้เหลือใบนะครับ ตัดให้เป็นตอไปเลย นะครับเนี่ยกำลังโผล่ขึ้นอย่างเงี้ย บางทีเนี่ยเราจะรอให้เหลือใบที่ว่าได้รับ อะไรครับว่าวิตามินหล่อเลี้ยงลำต้นไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวหนุ่มเกษตรทำมานะครับค่อนข้างที่จะ เยอะเหมือนกันนะพี่เพื่อนอันไหนที่มันทำง่ายๆนะครับ ก็จะแนะนำกันอย่างเช่นเอาโบ้พี่เพื่อนตัดนะครับถ้าตัดแล้วในลักษณะอย่างเงี้ย ถ้าระบบรากนะครับตัดนี้คือการตัดฝากมันจะดีอย่างหนึ่งนะครับเรา ไอ้พวกหน่อมันจะขึ้นไวถ้าเราตัดฝากไว้ เนี่ย หน่อมันจะขึ้นไว ไม้โตไวนะครับอย่าพึ่งนะครับพอตัดแล้วอย่าพึ่งดึงระบบรากขึ้นมาอย่าพึ่งดึง รากขึ้นมา เก็บไว้เลยนะครับตัดแยกนะ อันหนุ่มเกษตรแยกไว้หมดแล้วอันนี้ก็ตอหนึ่งหนึ่งตอ เนี่ยอันนี้ก็ขึ้นแล้วเนี่ยหน่อนี้ตอนี้อันนี้ก็ขึ้นแล้ว อันนี้ขึ้นแล้วนะครับได้จำนวนอันนี้ก็แยกเหมือนกันเห็นไหมพี่เพื่อน ตัดแยกไว้หมดเลยอันนี้ด่างสวยแน่อันนี้เอาโม่นะครับผม นี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะพี่เพื่อนสมมุติว่าอย่างนี้ใช่ไหม แบบนี้ อันนี้เราตัดไปแช่น้ำเปล่าได้เลยหรือว่าชำใส่สแฟนมอสหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์อย่างที่หนุ่มเกษตรเคยทำแล้วก็เอาถาดมารองน้ำใต้นั้นแล้วก็จะไปเอาไว้อบ จะอบก็ได้หรือไม่อบก็ได้นะครับเอาไว้ในที่ร่มพอ นะครับ ถ้าไว้ในที่ร่มใบเขาจะไม่คลายน้ำ ถ้าไว้ตรงแดดตรงอะไรถ้าเจอแสงแดดใบเขาจะ คลายน้ำแล้วก็ใบเขาจะ ห่อเหี่ยวคอตกไป นะ เนี่ยนะครับผม ช่วงนี้นะครับหนุ่มเกษตรอาจจะเงียบหน่อย เราทำธุรกิจหลายอย่างเราทำกิจการนะครับต้องรองรับแผน1แผน2แผน3พี่เพื่อนถ้าอยู่เมืองไทย นะครับ เราก็ต้อง ดีดนะครับพยายาม ผันตัวให้ ทำหลายๆอย่างนะ คนมีต้นทุนทำได้คนไม่มีต้นทุนก็ทำได้พี่เพื่อนนะครับสร้างความขยันให้ตัวเอง นะครับสร้าง พื้นฐานให้ตัวเองรากฐานให้ตัวเองนะครับทุกคนนะครับหนุ่มเกษตรก็ลำบากมาเหมือนกันก็ลำบากเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าทำยังไง ถึงจะทำให้เขาเรียกว่าให้โอกาสตัวเองสร้างโอกาสให้ตัวเอง ให้ได้นะครับผมสร้างโอกาสให้ตัวเองนะ สร้างโอกาสให้ตัวเองให้ได้นะครับพี่เพื่อนนี่สำคัญที่สุดเลย โอกาสคนเรานะครับเท่ากัน นะครับแต่ว่าการสร้างโอกาสนะครับความพยายาม ของทุกคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับผมดังนั้นหนุ่มเกษตรก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตเพราะว่า เวลาทำไม้ก็ยังไม่มีเลยนะครับเวลาทำไม้ก็ยังไม่มี มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ มีบ้างเล็กๆน้อยๆก็ไปทำนะครับหนุ่มเกษตรช่วงนี้นะครับ พี่เพื่อนท่านไหนไปวัดหนองโพนะครับวัดหนองโพวัดหนองโพวัดหลวงพ่อเดิม นะครับที่สักการะนะครับของ คนไทยทุกคนนะครับที่นับถือนะครับ นับถือศาสนาพุทธนะครับ วัดหนองโพหลวงพ่อเดิมนะครับ อยู่หนองโพอำเภอตาคลีนะครับหนุ่มเกษตรอยู่เยื้องๆหน้าวัดหนองโพนะครับหนุ่มเกษตรก็ไปเปิดร้านเล็กๆนะครับ เปิดร้านเล็กๆ เพื่อสร้างกิจการให้ตัวเองนะครับ ผมให้มีรายได้เข้าสู่ครอบครัวนะครับ ก็จะเป็นพวกขายพวกไข่ขายส่งนะครับ ขายส่งไข่สดไข่ไก่ไข่เป็ดนะครับไข่เยี่ยวม้าอะไรนะครับ ทุกชนิด แล้วก็จะเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้ง พวกผักสดนะครับ อาหารสดเป็นบางชนิดนะครับ ผมเล็กๆน้อยๆขายผสมผสานกันไปนะครับ เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวตัวเองนะครับ ผมเนี่ยคนเรานะครับ ผมไม่จำเป็นนะครับ ต้องมีเงินถึงไปเราก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกันนะครับ ก็ค่อยๆต่อเติมทำเล็กๆน้อยๆไปนะครับ ขอให้เราสู้ๆและขยันนะครับ พยายามผลักดันตัวเองนะครับ ให้มีรายได้ จะได้ไม่ต้องลำบากต่อไป วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็เข้ามานะครับ พูดคุยนะครับ อย่าเพิ่งลืมกันนะพี่เพื่อนนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันอย่าเพิ่งลืมหนุ่มเกษตรนะครับหนุ่มเกษตรเดี๋ยวว่างๆจะไปอัปเดตนะครับ ตามสวนหรือว่าตามตลาดต้นไม้ให้พี่เพื่อนดูนะครับ ผมเดี๋ยวขอทำใบขับขี่ด้วยใบขับขี่ก็ยังไม่ได้เลยนะครับ ผมเดือนพฤศจิกายนประมาณนั้นนะครับเขานัดไปสอบนะครับ ก็เลยไปไกลไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนนะครับ ที่ไม่ลืมนะครับ ที่ไม่ทิ้งหนุ่มเกษตรนะครับ ผมเดี๋ยวโอกาสที่จะกลับไปเกาหลีนะครับ ในแผนนะครับ รอสัญญา 4-5 เดือนนี้ก็คอยดูคอยติดตามต่อไปว่าหนุ่มเกษตรจะได้กลับ หรือว่าจะได้อยู่เมืองไทยต่อนะครับ มีสองอย่างนะครับ ผมให้เลือกนะครับ ระหว่างกิจการอยู่เมืองไทยแล้วก็ไปทำไม้ที่ต่างประเทศ ซึ่งมีเงินเดือนเป็นแสนแสนสองแสนแสนอะไรนะครับ ผมก็ว่ากันไปเนาะนะครับ ระหว่างกับอยู่เมืองไทยนะ ซึ่งมีกิจการแล้วก็ไม่มีใครดูแลด้วยอย่างเงี้ยนะครับ มีสองอย่างนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นการบ้านนะครับ การบ้านหนักเลย ก็สู้ๆกันไปเนาะพี่เพื่อนนะครับ ผมเสร็จก็ประมาณนี้แหละ แล้วมี PFC นะครับ ผู้มีพระคุณหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับ พี่เพื่อนก็ทักมาหาหนุ่มเกษตรนะให้หนุ่มเกษตรนะครับ เอาไม้ไปมาดูแลที่สวนนะครับหนุ่มเกษตรก็ขอบพระคุณนะครับล่วงหน้าแล้วช่วงนี้นะครับ เอาโอกาสไม่มีเลยนะครับ จะไปก็ไม่มีโอกาสไปนะครับ ไม่ว่างเลย ต้นไม้ก็ต้องส่งให้ลูกค้านะครับ ของ นะครับ ต้องซื้อเข้าร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไข่พวกข้าวสารพวกสารพัดอย่างอย่างเงี้ยหนุ่มเกษตรตอนนี้ยังขยับไปไหนไม่ได้เลยนะครับ เราต้องทำงาน ในครอบครัวของเรางานหลักๆของเรานะครับ ให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนนะครับแล้วหนุ่มเกษตรก็จะไปรับไม้จาก ผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านอยู่ปทุมธานีนะครับท่านจะเอาไม้นะครับ ให้หนุ่มเกษตรมาเลี้ยงดูแลนะครับ ดูแลให้เลี้ยงให้นะครับ ผมก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบพระคุณที่เพื่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด ฝากกดติดตามแล้วกันนะครับ ผมฝากกดติดตามนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อหน่ายหนุ่มเกษตรนะครับ ผมสวัสดีครับ